โปรดใส่ใจสักนิดเพื่อชีวิตชีวา
ช่วงอาหารดีมีสุขภาพ ร่วมสร้างสุขภาพดีโดย ไข่ไก่ต้มสุกตราซีพี
กลับเข้ามาสู่ช่วงอาหารดีมีสุขภาพค่ะ วันนี้ในรายการชีวิตชีวาของเราเรียกว่าพาท่านผู้ชมมาสัมผัสกับบรรยากาศของงานไทเฟกนะคะ ที่เขาเรียกว่าอานุกาเอเชีย ซึ่งถือว่าเป็นการรวบรวมนะคะ อาหารที่ น่าสนใจทั่วประเทศไทย เพื่อให้คนจากทั่วโลกได้เดินทางมาชื่นชม แล้วก็มีโอกาสมาทำธุรกิจจับคู่ matching ด้วยนะคะ ซึ่ง ซี พี แรม เองก็เป็นหนึ่งในบริษัทที่มาเปิดบูธอยู่ที่นี่แล้วก็มาสาธิตอาหาร ซึ่งต้องบอกว่า ซี พี แรม เองเนี่ยเขาเน้นเรื่องของอาหาร Food for Future ก็คืออาหารในอนาคต ตอนนี้ทราบใช่ไหมคะ เรื่องของราคาพืชพันธุ์ธัญญาหารมันค่อนข้างแพงมาก ธัญญาหารธัญพืชก็หายากอะไรต่างๆ เพราะฉะนั้นเขาก็บอกว่าโอเค งั้นเรามาทานพวกอาหารที่ไม่มีเนื้อสัตว์เป็นทางเลือกในเรื่องของการดูแลสุขภาพ ซึ่งเมื่อสักครู่ในช่วงคุยกับหมอก็คุยกันไปแล้วเนาะ อธิบายไปแล้วว่า plant based เป็นยังไง มันแตกต่างจากอาหารพวกที่เรียกว่าเป็นวีแกน มังสวิรัติก็มีหลายแบบ plant based ที่นี่เขาจะเป็น plant based แบบ plant based diet นั่นเอง วันนี้เราเลยจะมาอยู่กับเชฟประเสริฐชัยโพทองนะคะ ซึ่งจะเป็นเชฟสาธิตเมนูอาหารของ plant based diet ของ ซี พี แรม นั่นเอง สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โอ้วันนี้เรียกว่าคนคึกคักมากเลยนะคะจริงๆที่ชมรายการอยู่วันนี้งานจบไปแล้ว
คนเยอะครับ
เพราะเขาจบไปตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วแล้ว แต่ว่าเรียกว่ามีควันหลงให้ชมกันอยู่เหมือนกันนะ
ครับ อ่าโอเคครับ
ค่ะ
อันดับแรกก็คือ
เลือกเมนูก่อน
เลือกเมนูก็จะเป็นวันนี้จะทำเป็นสปาเกตตี้ขี้เมาเห็ดออริจินะครับเป็นแบบ plant based ใช่ใช่
ซึ่งก็ชอบมากเลยนะรสรสแบบว่า
ก็อันนี้น่า
จัดเข้มข้นเลย
อันนี้น่าจะประมาณพืชร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ
คือร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้อยู่ในกลุ่มเบอร์สอง
ใช่อันนี้น่าจะเป็นพืช
เบอร์สองคือเป็นวีแกนเลยนะคะ
ใช่ครับ ครับ
ทีนี้แล้วยังไงทำเอามาทำให้มันให้มันดู
ก็
สุขภาพมากขึ้นยังไงคะ
ก็สมมุติว่าอย่างในตู้เย็นนะครับ เรามีผักเหลือก็อย่างเช่นแครอท
อืม
กระชายหรือพริกขี้หนูหรืออะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็เห็ดเราก็เอามาเพิ่มได้
อืม
เพื่อที่จะหนึ่งอิ่ม
ค่ะ
สองอร่อยนะครับ แล้วก็ช่วยในเรื่องของการประหยัดและการถ่ายเทของ
อ่า
อาหารต่างๆ ที่มันแบบคิดว่าเอ๊ะน่าจะพอใช้ประโยชน์ได้อะไรอย่างเงี้ย
อ่าเดี๋ยวจะสาธิตให้ดูนะคะว่าวิธีการนำวัตถุดิบที่เป็นผักสดเข้ามาเพิ่มเติม
ครับ
ชูกลิ่นชูรสแล้วก็เพิ่มสุขภาพมากขึ้นนั้นต้องทำยังไงกันบ้างไม่ยากแน่นอนอ่าลองดูค่ะ
ไม่ยากครับอันนี้ง่ายมากครับ
อ่าเดี๋ยวให้เชฟลองสาธิตนะคะเราเริ่มต้นจากเรามีอาหารกล่องที่อยู่ในฟรีซของเราก่อนเอามาละลายก่อนใช่ไหมต้องละลายก่อนไหมคะหรือว่าได้เลย
ครับ ละลายก่อนครับ ถ้ามันแข็งมากๆเนี่ย
เอามาละลายก่อน
เราไม่ใช่ละลายแบบพร้อมกินนะ เราละลายให้มันเย็นนิดนึง ให้มันมีความเย็นหน่อย
อ๋อ
เพราะว่าถ้าไม่งั้นผัดแล้วมันจะเละครับ
ค่ะค่ะ อ๋อโอเคโอเคถ้ายังเย็นๆอยู่หน่อยนึงนะเพราะว่าสุกมาแล้วสุกมาแล้ว
ใช่ครับ ใช่ครับ อันนี้ก็ใส่น้ำมันนิดเดียวนะครับ ไม่ต้องเยอะ
น้ำมันเยอะนิดหน่อยนะคะเติมกระเทียมไปนี่กระเทียมจีนนะคะนิดหน่อย
นิดเดียวพอ กระเทียมจีนนิดหน่อยกระชาย
กระชายสู้โควิดโควิดก็ยังระบาดอยู่นะคะ
ใช่ครับ ใช่ใช่ แล้วก็ใส่เห็ดลงไป
ใส่เห็ดอันนี้เราแบบเพิ่มเลยนะ
ใช่เพิ่มไปนิดนึงก็ได้ครับ
แทนเนื้อสัตว์ แทนเนื้อสัตว์เลยใส่เห็ดเข้าไปเลยนะคะ เพราะมันเป็นสปาเกตตี้เห็ดขี้เมาเห็ดออรินจิอยู่แล้ว
ใช่ครับ เนี่ยพอมันเริ่มร้อนได้ที่แล้ว
เริ่มจะสุกแล้ว
เนี่ยเห็ดแป๊บเดียวก็สุกแล้วครับก็คราวนี้ก็ใส่นี่ลงไป
ใช่ใช่ค่ะ ที่เราเอามาละลายในไมโครเวฟแล้วนะคะ
แค่นี้เลยครับแค่นี้เลยนะ
เนี่ยเห็นไหมยังไม่ยังไม่ได้แบบ เละนะไม่ไม่นั่นเลย
ใช่มันยังเป็นเส้นอยู่นะครับ แล้วก็ผัดไป
อืมกลิ่นมาเลยท่านผู้ชมค่ะ
กลิ่นมาแล้วครับ หอมละแล้วก็คราวนี้ก่อนที่มันจะแห้งนิดนึงนะครับ
หอมมาก
อันนี้คือจะได้ละ เราก็ใส่
เอาละโหระพาลง
ใช่โหระพาลงไป
ตอนที่กำลังร้อนๆเนี่ยแหละนะคะ
แป๊บหนึ่งนะครับ
อ่าวิธีนะท่านท่านผู้ชมสังเกตนะ
เดี๋ยว
วิธีการพัน
ครับ ค่อยๆหมุนไป หมุนแล้วเดี๋ยวมันจะค่อยๆขึ้นรูปเองครับ
ค่ะ
หมุนไปเรื่อยๆ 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 สปาเกตตี้มันจะหมุนในทางเดียวกัน โหได้เยอะมากเลยนะครับเนี่ย
ใช่ค่ะโอ้โฮกล่องหนึ่งอิ่มเลย
ได้เยอะมากเลยใช่ครับ
จริงๆแล้วก็ถือว่าเป็น plant based ที่ถูกมากนะ
ถูกมาก ถูกมาก
เมืองนอกแพง
ใช่ครับ แล้วนี้ใช่ใช่ใช่
ไปหน่อย
จริงๆนี่ก็ได้แล้วเนี่ย
โอเค นี่แหละค่ะ สปาเกตตี้ขี้เมาเห็ดออรินจิของเรานั่นเองนะคะ เป็น plant based นะ ไม่ได้มีเนื้อสัตว์ผสม แต่ว่าอุดมไปด้วย โปรตีน วิตามินเกลือแร่ครบถ้วนทีเดียวนะ เป็นอาหารเสริมสุขภาพของเรานะคะ วันนี้ขอบคุณมาก ๆ ค่ะสำหรับเชฟประเสริฐชัยโพทองค่ะ ผู้สาธิตเมนูอาหาร plant based diet ของเราขอบคุณมากนะคะ
ครับขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณด้วยอาหาร ซี พี แรม เพิ่มทางเลือกสุขภาพให้กับพวกเราทุกคนด้วยเหมือนกันนะ
ครับ
อย่าลืมนะคะมีทั้งเบเกอรี่ แล้วก็อาหารกล่อง สิบ เมนูหาซื้อได้ เดี๋ยวสัปดาห์หน้าเรามาติดตามกันต่อนะคะ อาหารดีมีสุขภาพดียังอยู่กับเราแน่นอน และวันนี้รายการชีวิตชีวาลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ปัจจุบันผู้บริโภคส่วนใหญ่ให้ความสำคัญกับการรับประทานอาหารที่ดีต่อสุขภาพ หลายคนหันมารับประทานอาหารที่ทำจากพืช หรือที่เรียกว่า plant-based food ซึ่งมีงานวิจัยระบุว่าผักใบเขียวและธัญพืชต่างๆ นอกจากจะมีใยอาหารสูง ยังมีกรดอะมิโนที่จำเป็น ช่วยลดความเสี่ยงโรคหัวใจ เบาหวาน และโรคมะเร็งบางชนิด รวมทั้งเห็ดต่างๆ โดยเฉพาะเห็ดออรินจิ มีเบต้ากลูแคน ที่ช่วยกระตุ้นภูมิคุ้มกันของร่างกายได้ อย่างไรก็ตามควรเลือกผลิตภัณฑ์ plant-based diet ที่มีคุณภาพ สะอาด ปลอดภัย และรับประทานอาหารให้หลากหลาย เพื่อให้ได้คุณค่าทางโภชนาการครบ และมีสุขภาพดี
ในส่วนของ plant based food เนี่ยครับ โดยส่วนตัวที่เข้าใจนะครับ มันก็คืออาหารที่เราใช้ชดเชยจากในการเนื้อสัตว์ มันก็ช่วยโดยเฉพาะผู้สูงอายุ ผมมองว่าการบริโภคเนื้อสัตว์ ลดลงบ้างเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ดี
มันเป็นอาหารกลุ่มใหม่ที่เพิ่งเกิดมา ก็เลยมาลองชิมว่ารสชาติมันจะเป็นแบบไหนก็อร่อยค่ะ
สัปดาห์หน้า โรคฝีดาษวานนอนเป็นอย่างไร ป้องกันได้อย่างไร พร้อมเมนูพริกหยวกยัดไส้หมูพันกัญชา ห้ามพลาดนะคะ